สวัสดีค่ะ หลังจากมีคนส่งของมาให้กินนะคะ เราก็จะมาลองเปิดกินกันดูว่า เงาะกระป๋อง กับสับปะรดนี่จะน่ากินหรือเปล่าคะเปิดแล้วค่ะ โอ้กระป๋องนั้นยายพรกินไปแล้วค่ะเรียบร้อย ยังเหลืออีกหนึ่งกระป๋องนะคะนี่ค่ะเปิดแล้วนะคะค่ะเงาะกระป๋องเงาะกระป๋องกันไอ้เทลงไปเลยค่ะโอ้มีอะไรมั่งมีสับปะรดค่ะไม่มีใครได้กินนะคะยายพรกินคนเดียว <laughs> ตาก็ไม่กล้ากินค่ะค่ะอ๋อนี่นะคะเดี๋ยวยายพรให้ดูกันค่ะนี่ค่ะโอ้ยค่ะว่ากินแล้วว่าจะหวานแซ่บหรือเปล่านะคะนี่จะเป็นเงาะเงาะยัดไส้สับปะรดค่ะอืมกินกันค่ะอืมหอมอร่อยค่ะของไทยเราที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะตาไทย เอ ดีเงาะยัดไส้สับปะรดในน้ำเชื่อมค่ะอร่อยค่ะนานๆได้กินทีนะคะอร่อยค่ะแก่แล้วกินอะไรก็อร่อยนะคะพรุ่งนี้ก็เริ่มไปทำงานแล้วนะคะเริ่มไปทำเตรียมของที่จะขายวันปรืนนี้ค่ะพรุ่งนี้ยายพรประมาณเจ็ดโมงครึ่งก็จะไปแล้วค่ะไปเตรียมของไปเตรียมพวกที่จะของของที่จะทำพรุ่งนี้ค่ะทำปรืนนี้นะคะพรุ่งนี้ต้องไปแล้ว